บ่ได้สิไปเสียกันเลย แต่ว่าดอกมันแข็งเลยครับ ดอกแข็งอยู่ สองดอก ดอกตูมลงบานดอกหนึ่ง ขาวนี่ ขาวบานดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ดอกตูมครับ ดอกตูมๆ ครับ สวยๆ ครับ เต็มแล้วใส่ถุงครับ กำลังตูมๆ โอ้โห เก็บลงมา โอ้ นี่หลายดอกครับ เห็นปะ นี่ดอกหนึ่งขาวๆ นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งกำลังบานพอดีครับ นี่ เก็บไปเลยครับ พี่ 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 โอ้ หลายดอกครับ นี่ นี่หลายดอกเลยพี่น้อง นี่ เห็นไหม หม่องเดียวครับ ใกล้ๆ กันเลยนี่ ดอกงามๆ ครับ เห็ดขาว เห็ดดินครับนี่ เห็ดขาว เห็ดดินยูคาพี่น้อง เก็บดอกแรกกันครับ เอาไว้ก่อน ผมบ่ได้เคลียร์นะครับ ผมเลียวเห็นดอกครับ ผมก็จังเก็บ ขาตัดขาเองโดยอัตโนมัติ กองไว้เครื่องแล้วนะครับ มีดอกสวยดอกงามครับพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ กำลังพอกินเลยครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งผมทับอยู่ เข่าผมทับ อาจจะมีอีกนะครับ เดี๋ยวเอาไม้เคลียร์กัน เพิ่นไปแล้ว เพิ่นยัง เพิ่นว่าลองมาเก็บเบิ่งทางพี้ เพราะว่าทางพุ้นคนมันหลาย
อยู่คำชะโนด
เออ ทางคำชะโนดน่ะ ป่าเป็นร้อยๆ ไร่แม่นบ่แม่ เพิ่นว่า พันไร่บ่ ครับ เนี่ยเห็ดแหม เออ เห็ดนี่ นี่ ยังแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่นน่ะ สี่ดอกมัน เพิ่นคือย่างออกมาจากอีกหนึ่ง น้อยโพดเพิ่นบ่เอานี่นะครับ ดอกกำลังงามๆ ครับผม ดอกนี้ก็งามนะครับ น้อย สามดอก สี่ดอกเลยหม่องเดียว
ว้าย
สี่หม่องหนึ่ง ท่านเหมือนดินี่
เห็นแต่ผู้ถือ
ตุ่มน้อยมันหลายนี่เต็มอยู่นี่ นี่ดอกนี่ ที่นี่สองดอก ตุ่มน้อยๆ ครับ นี่ตุ่มน้อยๆ สองดอก ตุ่มนี้เก็บไปเลยครับ หนึ่งดอก สวย น้อย คนบ่ทันไว้เห็น ดอกสวยๆ เก็บไปเก็บมาที่เดิม พี่น้องมาสรุปเห็ดมื้อนี้ครับ นี่
ก็อยู่ดอนนี่
สรุปเห็ดวันนี้
มันเอาแต่มือ
นี่เห็ดแม่นางครับ กะต่าหนึ่ง ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดขาว
ตั้ง 3 ทุ่มสิแล้ว
อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นเห็ดขาว เห็ดปวกก็มีข้างใต้ครับพี่น้อง นี่ กับเห็ดปวกนำครับ เห็ดปวก นี่ พอแล้วครับ
ปั๊มน้ำมัน